สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ หลายคนถามเข้ามามากเลยนะครับว่าสำหรับคนที่มีภาวะนิ้วโป้งเท้าเอียงนั้น เราควรเลือกที่จะใช้วิธีการผ่าตัดในตอนไหน เราจะวัดจากความเอียงของนิ้วเท้าหรือไม่ และในตอนแรกสำหรับซีรีส์การผ่าตัดนิ้วโป้งเท้าเกนั้น ทางคุณหมอแดนนี่จะมาอธิบายว่า นิ้วเราต้องเอียงขนาดไหน หรือมีอาการปวดถึงขั้นไหน ถึงควรจะผ่าตัดนะครับ เชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับการพิจารณาในการผ่าตัดของนิ้วเท้าเกนะครับ หลักสำคัญของการพิจารณาคือผู้ป่วยนะครับว่า quality of life หรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยเขาอยู่ได้โดยวิธีแบบไม่ต้องผ่าตัดไหมนะครับสำหรับคำพูดนี้ก็คือแบ่งออกเป็นสองหลักใหญ่ๆ ก็คือความรุนแรงของโรคกับภาวะปวดของผู้ป่วยนะครับสมมติว่าในกรณีแรกที่ไม่ปวดแต่ว่าความรุนแรงของนิ้วเกนี่สูงมากคือเอียงเข้าสูงจนทำให้นิ้วอื่นเนี่ยไขว้กันจนใส่รองเท้าไม่ได้ หรือการเดินนั้นผิดปกติ หารองเท้าใส่ไม่ได้ หรือการเดินในชีวิตประจำวันเนี่ยเสียไปนะครับ ก็เป็นหนึ่งในข้อพิจารณาที่อาจจะต้องผ่าตัด ในอีกกรณีหนึ่งคือนิ้วเกจนปวดนะครับ ปวดจนอยู่ไม่ได้เนี่ย อันนี้เนี่ยก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องปวดก่อน แต่ว่าถ้าถ้าแก้ปัญหาเรื่องปวดไม่ได้ แล้วจากเรื่องการไม่ผ่าตัดเนี่ย แล้วพบว่านิ้วเกเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ปวด โดยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการที่มีภาวะข้อนิ้วโป้งเสื่อมด้วยนะครับ ก็สรุปว่าหลักในการพิจารณาในการผ่าตัดโดยทั่วไปแล้วนะครับ ก็คือความรุนแรงของโรคว่าสามารถใช้ชีวิตประจำวันหรือใส่รองเท้าโดยวิธีไม่ผ่าตัดได้ไหม สอง คือมีภาวะปวดร่วมด้วยที่เกิดอาจจะเกิดจากภาวะเสื่อมจนทำให้ปวดตลอดเวลาจนเดินไม่ได้นะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยนะครับสำหรับคำอธิบาย ส่วนตอนนี้ใครกำลังตัดสินใจในการดูแลอาการนิ้วโป้งเท้าเก ลองใช้หลักที่คุณหมอแดนนี่พูดกันดูนะครับ แล้วหากท่านใดมีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่สามารถฝากข้อความไว้ที่ไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการแอดไลน์ก็ไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า at sign love foot ครับ แต่ว่าหากท่านใดสะดวกทาง Facebook ก็สามารถไปที่ Facebook คลินิกรักเท้าได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ